โลโลโลปี แปลว่าโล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  ปีนั่นแหละ เรื่องเบลบลบล เอ่อขอบใจมัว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 อัน วีละพอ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 อะพงเอาเด็กเด็กตาย แล้วเอาเอาเพื่อ
ปอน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 
เพื่อไปเลยเอาเอาหลบไปหลบปีกับเพื่อวะ อัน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 เด็กตายกันนี่เนี่ยปุ๊บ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 ดีใจใจใจนี่อยากอยากอยาก
ผมเองผมเอง
อยาก อยากโก้อะ เออ
เรียกปอนที่ครับหลาเนี่ย เรียกปอนที่ครับหลา
พอ
ปอนเอง
พอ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 
ปอน
พอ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 เอง
ปอน
มีอะไร
ปัง
ปปปปปปป
ม่วง
ปอน
ปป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 ป
ผมเอง
ต้องคอยคอยเล่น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 กับอัน
อัสสลามุอะลัยกุม
ปปังปปปอน
อะลัยกุมสลาม
อืม ก็ใจ อันนี้นี่นี่นี่ก็ ชิน
วีรพงษ์
ชินได้แล้วก็ใจ เราเราปงเด็กอ่าเด็กเด็กเด็กตายก็ เพื่อไปไปเลยถึงไงนี่ก็ ก็ใจเพื่อเพื่อพี่ เด็กกันมันมันเร็วละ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 ยุงเขาเขาก็มัน อ่าแบบ ว่า
ฝั่งปอน
ไม่ตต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 แล้วตตตตตอันแบบมันมันโยกอ่ะ มัน
วันวันนี้งบน้อย
มันแบบมัน
โอนออก
รู้ว่า มันรู้ว่า ตัวอักษรนั่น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 ที่ไอ้สอนสอนมาแล้วว่า
พี่ปอน
อันนี้ทีนี้มันไม่ได้อ่านไอ้ไอ้เออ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 แล้วว่าตั้งอ่าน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 ไอ้เออเออเออลบมันตึงแบบปุ๊บ
เอิน เอิน